สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับเพราะผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก 77 นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ของผมครับจะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นไปได้เลยนะครับลูกทีมของชาบี้อลองโซ่นะครับก็ถือผลงานดีมากครับลงเล่นในเกมบุนเดสลีกาไปนะครับ6เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไป5เสมอไป1ไม่แพ้กับใครเลยนะครับผลงานดีสุดๆนะครับเล่นในบ้านก็ชนะคู่แข่งมา3เกมรวดครับวันนี้นักเตะตัวหลักๆครับจะนำทัพโดยฟอเรียนเวิร์ดครับมูซาเดียบี้นะครับอาร์มีนแอดลี่และก็เชลมี่ฟิมปงครับก็จะเป็นนักเตะแกนหลักแหละครับวันนี้จะเปิดไบอารีนานะครับต้อนรับการเยือนทีมอันดับที่4ของตารางอย่างอาร์เบไลซิกซึ่งชนะคู่แข่งรวดมา3เกมติดต่อกันแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติที่ไม่ค่อยดีสำหรับทีมอย่างอาร์เบไลซิกนั่นก็คือสถิติการออกไปเยือนครับเพราะว่า4เกมหลังสุดในการออกไปเยือนแพ้คู่แข่งไปถึง3นัดด้วยกันนะครับและวันนี้นะครับทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นเองก็ต้องการ3แต้มด้วยนะครับในการลุ้นไปฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับส่วนทางฝั่งอาร์เบไลซิกก็ลุ้นไปฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันแหละครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นเป็นทีมที่แพ้ยากมากครับและวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้พวกเขามีโอกาสลุ้น3แต้มได้ดังนั้นคู่นี้เชียร์เลเวอร์คูเซ่นไปได้เลยนะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลา 5 ทุ่มตรงให้เชียร์ทีมอย่างเอซีมิลานไปได้เลยนะครับทีมอันดับที่5ของศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างเลเช่ทีมอันดับที่16ของตารางครับสำหรับทีมอย่างเอซีมิลานนะครับพวกเขาผลงานดีมากครับไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันทุกรายการครับล่าสุดเพิ่งผ่านเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับขวัญและกำลังใจนาทีนี้ต้องบอกว่ามิลานดีสุดๆนะครับผลงานนะครับในการเล่นที่ซานซิโร่ช่วงหลังนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยนะครับ6เกมหลังสุดในการลงเล่นที่บ้านตัวเองครับชนะคู่แข่งไป4เสมอไป2แล้วไม่แพ้กับใครนะครับผู้เล่นตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยราฟาเอลเลอานะครับโอลิเวียชิรูบราฮิมดิอาซครับซานโดโตนาลีเตโอเอนองเดสครับจะเป็นนักเตะแกนหลักแหละครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการเป็นทีมอย่างเลเช่ซึ่งผลงานช่วงหลังนี้อย่างห่วยครับ7เกมหลังสุดในการลงเล่นเสมอไป1แพ้ไป6ไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับผลงานอย่างเน่าคู่นี้ครับ Head to Head เจอมา9เกมหลังสุดครับมิลานไม่แพ้กับเลเช่เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับและเกมนี้มิลานเองก็ต้องการ3แต้มด้วยนะครับในการลุ้นไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ณขณะนี้ครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่ามิลานเล่นในบ้านจะไม่พลาดและจะเก็บ3แต้มได้คู่นี้เชียร์มิลานไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับศึกลาลิก้าสเปนเกมใหญ่ครับเวลา 3:15 น.ให้เชียร์ทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดไปได้เลยครับฟอร์มตอนนี้ถือว่ากำลังร้อนแรงเลยทีเดียวครับวันนี้พวกเขาจะยกพลบุกไปเยือนทีมจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนาที่คัมนูนะครับสำหรับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับผลงานในการเล่นเกมลาลิก้าสเปน9เกมหลังสุดครับผลงานสุดยอดไปเลยครับชนะคู่แข่งไป8เสมอไป1ไม่แพ้กับใครนะครับฟอร์มดีมากๆตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างอองตวนกรีซมันครับอังเคิลโคเรอา แดนกลางอย่างพวกโคเก้โรดิโกเดปอโทมัสเลอมาครับเกมรับนำทัพโดยโคเซ่คิมิเนสครับวันนี้นะครับทางแอตเลติโกมาดริดครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับซึ่งผลงานช่วงหลังนี้ฟอร์มตกครับไม่ชนะคู่แข่งมา3เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็3เกมที่ว่านี้นะครับยิงประตูใส่คู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวครับฟอร์มไม่ค่อยดีครับวันนี้ตัวหลักๆครับจะนำทัพโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กาบี้เปดรีเฟรงกี้เดยองแล้วก็ราฟินญาจะเป็นนักเตะแกนหลักนะครับคู่นี้สถิติ head to head เจอมาใน5เกมหลังสุดก็สูสีด้วยครับบาร์ซ่าชนะไป2แอตเลติโกมาดริดชนะไป2แล้วก็เสมอไป1ครับแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าทีมตราหมีมีดีพอแล้วครับเกมนี้ที่จะบุกมาเก็บ1แต้มได้เป็นอย่างน้อยคู่นี้เชียร์แอตเลติโกมาดริดไปได้เลยนะครับ เอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับคืนวันนี้นะครับคู่แรกครับเลเวอร์คูเซ่นในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มตรงครับเชียร์เอซีมิลานและในเวลา 3 ทุ่ม 15ครับให้เชียร์ทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมพลตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ